สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่คุยกันภาษาโค้ชนะคะ สำหรับใครที่ต้องการติดตามเราทางช่องทางพอดแคสต์นะคะ สามารถติดตามคุยกันภาษาโค้ชได้ที่ Apple Podcast นะคะ Spotify Google Podcast และ Amazon Podcast นะคะ แล้วก็รวมไปถึงช่องทางพอดแคสต์อื่นๆด้วยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่พอดแคสต์เราอัพขึ้น Apple Podcast นะคะ ในช่องทางพอดแคสต์อื่นๆที่อาจจะไม่ใช่ช่องทางหลักนะคะ ก็จะมีการดึงเอาพอดแคสต์จาก Apple ไปลงด้วยนะคะ ในช่องทางของเขานะคะ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะติดตามอยู่ทางช่องทางไหนนะคะ ก็น่าจะหาโชว์ของเราเจอนะคะ ใครที่ติดตามอีกโชว์หนึ่งของเราก็คือ The Expert Entrepreneur นะคะ ก็ไปสามารถติดตามโชว์นี้กันด้วยได้นะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามกันนะคะ ตอนนี้เรามีพอดแคสต์โชว์ทั้งหมด สาม รายการนะคะ เป็นภาษาไทย สอง รายการ นั่นก็คือ The Expert Entrepreneur แล้วก็คุยกันภาษาโค้ช แล้วก็รายการเป็นภาษาอังกฤษก็คือ One to Millions Entrepreneur นั่นเองนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้จะมีโชว์ที่ สี่ ออกมานะคะ ก็ติดตามกันได้นะคะ อ่ะ มาเข้าเรื่องกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ จะมาคุยถึงเรื่องของ หก ความเชื่อผิดๆที่มีต่อเรื่องของการโค้ชนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ อันนี้เจอบ่อยมากนะคะ เวลาที่เข้าไปรับโปรเจกต์เพื่อที่จะโค้ชผู้บริหารในองค์กรนะคะ จะบอกว่า เอช อาร์ หลายๆคนยัง ยังไม่เข้าใจนะคะ เรื่องนี้ และคิดว่าการโค้ชเนี่ย นะ เป็นเครื่องมือที่เอาไว้ใช้สำหรับคนที่มีปัญหานะคะ อ่ะนะคะ ซึ่งหลายองค์กรมักจะทำกันก็คือพอรู้สึกว่าผู้บริหารคนนี้มีปัญหานะ ปัญหาที่ว่านี้เช่นอาจจะเป็นเรื่องของ เอ่อการรับฟังลูกน้องนะคะ การควบคุมอารมณ์นะคะ การสื่อสาร การบริหารทีม หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วรู้สึกว่า ผู้บริหารคนนี้มีปัญหา เริ่มมีปัญหาคนรอบตัว หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ช่วยหาโค้ช มาแก้ปัญหานี้หน่อยนะคะ พอทำบ่อยๆเข้าคนในองค์กรก็รับรู้ว่าอะไรคะ รับรู้ว่าการมีโค้ชแปลว่า แปลว่ามีปัญหาแน่เลย ถูกไหมคะ พอใครเท่านั้นแหละที่ เอช อาร์ จัดหาโค้ชมาให้นะคะผู้บริหารคนนั้นก็ต้องรู้สึกแบบ เอ๊ะ เรา เรามีปัญหาเหรอ ทำไม ทำไมถึงหาโค้ชมาให้เราอะไรเงี้ย ถูกไหมคะ ซึ่งไม่แปลก เพราะว่าหลายองค์กรเนี่ยมีความคิดความเชื่อนะคะ ในเรื่องของการโค้ชว่าเป็นอย่างนั้นจริงนะคะ มีไว้สำหรับแก้ แก้คนที่มีปัญหา นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเราจะบอกเลยว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ บริษัทที่จัดงบประมาณนะคะ บัดเจ็ตอะเพื่อที่จะจ้างโค้ชนะ ซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าโค้ชที่เก่งๆเนี่ยก็ต้องมักจะต้องมีค่าตัวที่สูงถูกไหมคะ มีเอ่อ เรทในการโค้ชที่ราคาแบบพรีเมียมนะคะ ดังนั้นเวลาที่องค์กรจะจ้างเข้าไปนะคะ เพื่อไปโค้ชบริหารเนี่ย ก็ต้องใช้ budget พอสมควรเลยถูกไหมคะ การที่เขาจะเลือกให้ผู้บริหารคนไหนมีโค้ชเนี่ยนั่นแปลว่าผู้บริหารคนนั้นต้องมีศักยภาพในการเติบโตนะคะต้องมีคุณค่าต้องมี value สูงมากให้กับองค์กรนั้นๆนะคะไม่งั้นเขาจะไม่ลงทุนนะคะไม่ใช้ budget เยอะแยะมากมายเนี่ยนะคะเพื่อมา invest ในการมีโค้ชให้กับผู้บริหารคนนั้นถูกไหมคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะคะการโค้ชเนี่ยต้องทำความเข้าใจใหม่นะคะมีไว้สำหรับส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่เป็น high performer นะคะเป็นคนที่เป็น top talent นะคะเป็นคนที่มีศักยภาพนะคะที่สูงแล้วก็มีศักยภาพที่จะเติบโตไปต่อไปในอนาคตได้อีกเยอะมากๆนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็มีโค้ชเพราะว่าองค์กรเล็งไว้แล้วว่าคนนี้แหละน่าจะมาเป็น ผู้บริหารระดับสูงคนต่อไปอะไรเงี้ยนะคะอย่างเช่นคนนี้แหละเดี๋ยวอีกสองปีน่าจะได้ขึ้นเป็น ซี อี โอ แล้วแหละอะไรเงี้ยหรือว่าเอ๊ะอีกสองปีคนนี้น่าจะขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งใน C-suite ได้แล้วแหละอะไรเงี้ยนะคะเขาก็จะมีการเตรียมนะคะเพื่อที่จะให้มีทำเรื่องของพวก succession planning อะไรเงี้ยนะคะเตรียมให้คนเหล่านี้ได้ขึ้นไปสู่ระดับที่สูงมากยิ่งขึ้นและก่อนจะขึ้นไปแน่นอนไม่ใช่อยู่ดีๆจะขึ้นไปได้ถูกไหมเราก็ต้องมีการเตรียมเรื่อง leadership skill เรื่องเอ่อเรื่อง communication เรื่องการบริหารเรื่องของ เขาเรียก mindset และทักษะและ ความสามารถทุกอย่างเวลาที่เราอยู่ในระดับสมมุติเป็น senior manager แล้วจะขึ้นไปอยู่ระดับถัดไปแล้วก็ระดับถัดไปแล้วระดับถัดไปเนี่ยมันใช้ทักษะที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะดังนั้นเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ต้องเตรียมตัวนะเตรียมทั้งเรื่องของ mindset เตรียมทั้งเรื่องของ competency ต่างๆความสามารถ soft skill hard skill ต่างๆเพื่อที่จะขึ้นไปอยู่ในจุดนั้นพอเราได้ขึ้นไปจริงๆแล้วเราก็คือพร้อมแล้วไหมคะถูกไหมคะไม่ใช่บางองค์กรคือปล่อยให้ผู้บริหารขึ้นไปเสร็จแล้วยังไงต่อไปไปตายเอาดาบหน้านะก็คือไม่ coaching ก่อนหน้านั้นเลยก็คือให้ขึ้นไปก่อนแล้วก็ไปเจอปัญหาพอเจอปัญหาแล้วก็ค่อยไปตามแก้ปัญหาทีหลังนะซึ่งอันนั้นไม่ได้เป็นวิธีการที่ effective นะคะเป็นการเหมือนแบบ เกิดปัญหาก่อนแล้วค่อยไปตามแก้นะคะจริงๆเราเราควรที่จะ proactive เนาะก็คือสร้างทักษะเหล่านี้ให้กับผู้บริหารก่อนที่เขาจะขึ้นไปรับตำแหน่งเลยนะคะมันจะดีกว่าไหมถ้าเราป้องกันปัญหาแล้วเราก็ proactive ในการให้เขาขึ้นไปแบบพร้อมอ่ะขึ้นไปแบบมี skill ครบเลยนะคะขึ้นไปได้อย่างมั่นใจแล้วก็ทำให้พอเขาขึ้นไปแล้วเนี่ยทีมงานลูกน้องทุกคนเนี่ยก็โอเคไงนึกออกไหมคะก็คือ เวลาที่เรามีผู้บริหารขึ้นมาทำงานเป็นผู้บริหารแล้วทำงานแบบเรื่องอะไรขาดทักษะบางอย่างไปขาด soft skill ขาด people skill ขาด communication ขาด leadership skill บางอย่างไปเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อแค่ตัวเขาเองถูกไหมคะแต่ว่ามันส่งผลกระทบไปยังทีมงานลูกน้องแบบทั้งองค์กรเลยอะนึกออกไหมคะดังนั้นเนี่ยมันมันมีผลต่อมาที่เยอะมากๆดังนั้นนะคะต้องต้องเตรียมตัวและต้อง proactive นะคะต้องต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะขึ้นไปสู่ตำแหน่งนั้นนะคะ อ่ะอันนั้นคือความเชื่อที่หนึ่งนะว่าการโค้ชมีไว้สำหรับคนที่มีปัญหาไม่จริงนะคะ การโค้ชมีไว้สำหรับคนที่เป็น high performer เป็นมีไว้สำหรับคนที่ลงทุนกับชีวิตตัวเอง มีไว้สำหรับคนที่รับผิดชอบต่อความสำเร็จในชีวิตตัวเองนะคะ มี self leadership แล้วก็รู้ว่าการพัฒนาตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรทำธุรกิจอะไรนะคะ ความเชื่อผิดๆข้อต่อไปก็คือว่าโค้ชคือผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของชีวิตนะ เรื่องของแบบอ่าที่ที่มักจะมีคำต่อว่าโอ๊ยเป็นไลฟ์โค้ชแล้วชีวิตตัวเองดีแล้วเหรอถึงไปช่วยคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนที่เป็นโค้ชไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการใช้ชีวิตของลูกค้านะไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของชีวิตของลูกค้า ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของชีวิตใครเลยนะคะ แต่เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ ทักษะการโค้ชนะคะอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ mindset ในเรื่องแบบของในเรื่องของรูปแบบความคิดความเชื่อที่นำไปสู่พฤติกรรมและผลลัพธ์บางอย่างนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญในเครื่องมือต่างๆที่จะช่วยคนสามารถพัฒนาดึงเอาศักยภาพของเขาออกมานะคะแต่ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของชีวิตของลูกค้าหรือของใครเลยนะคะ อ่าอันนี้เป็นความเชื่อผิดๆอีกหนึ่งอย่างนะคะ คนที่เป็นโค้ชมีหน้าที่แค่ใช้เครื่องมือเหล่านี้แหละนะคะในการช่วยลูกค้าหรือโค้ชชีของเรานะคะให้เขาได้ไปยืนอยู่ในจุดที่เขาอยากอยู่เท่านั้นนะคะไม่ได้มีหน้าที่จะไปบอกเขาว่าเออทำแบบนั้นสิทำแบบนี้ใช้ชีวิตอย่างนั้นอย่างนี้สิไม่ใช่นะคะเราไม่มีหน้าที่ไปตัดสินใจอะไรแทนลูกค้าทั้งสิ้นหรือไปบอกอะไรเขาทั้งสิ้นนะคะเพราะว่า เราเชื่อว่าลูกค้าคือคนที่รู้ดีที่สุดเกี่ยวกับชีวิตตัวเองรู้ว่าอะไรคือความสุขสำหรับตัวเองรู้ว่าหนทางที่จะไปสู่ความสุขนั้นๆคืออะไรเพียงแต่เราต้องการใช้เครื่องมือ coaching นะคะเข้าไปช่วยให้เขาค้นพบความชัดเจนตรงนั้นนะคะ ความเชื่อผิดๆข้อต่อไป คนที่เป็นโค้ชต้อง perfect นะคะคนที่เป็นโค้ชต้องแบบอุ๊ยเป็น เป็นแบบ perfect ต้องเป็นมีชีวิตที่ perfect ทุกอย่างนะต้องประสบความสำเร็จต้องเป็นเอ่อคนดีสีประเสริฐต้องเรียกว่าอะไรทำทุกอย่างเลือกทุกอย่างถูกต้องตัดสินใจทุกอย่างถูกต้องทำความผิดใดๆในชีวิตไม่ได้เลยนะคะอันนี้ก็ไม่จริงนะเพราะว่าอะไรคนที่เป็นโค้ชก็คือมนุษย์คนหนึ่งถูกไหมคะเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะคะเอ่อสามารถตัดสินใจผิดเลือกสิ่งที่ผิดได้กับชีวิตได้เป็นมนุษย์คนหนึ่งแล้วคนที่เป็นโค้ชส่วนใหญ่แล้วโค้ชที่ประสบความสำเร็จก็จะมีโค้ชเป็นของตัวเองด้วยเช่นกันนะ บางคนก็มี mindset coach บางคนก็มี mentor มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่จะช่วยไกด์นำชีวิตเราให้เราได้พัฒนาตัวเองต่อไปนะเป็นเวอร์ชันที่ดีมากยิ่งขึ้นของตัวเองนะคะและโค้ชที่ดีเลยเนี่ยก็ควรต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะนี่เป็นหนึ่งใน competency เลยคือการที่เรามี coaching mindset เนี่ยนะคะ นอกจากเราต้องพัฒนาทักษะการโค้ชของตัวเองตลอดเวลาแล้วนะคะ เราต้องพัฒนาตัวเองด้วยนะคะเป็นคนที่ดีมากยิ่งขึ้นเป็นคนที่เราจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาพัฒนา mindset ของตัวเราเองอยู่ตลอดเวลานะคะ ความเชื่อผิดผิดข้อต่อไปนะคะ อ่ะการโค้ชนะคะคือการไปบอกหรือว่าไปสั่งให้คนใช้ชีวิตยังไงนะเมื่อกี้จริงๆก็พูดเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ คนที่เป็นโค้ชไม่ได้มีหน้าที่ไปบอกใครว่าให้ใช้ชีวิตอะไรยังไงทั้งสิ้นนะคะเราแค่ใช้กระบวนการโค้ชนะคะซึ่ง ไม่ได้ไม่ได้มีแค่นี้แต่หลักๆแล้วคือเรื่องของการฟังเชิงลึกการสะท้อนกลับการถามคำถามนะคะเพื่อให้โค้ชชีหรือลูกค้าของเราเกิดการตระหนักรู้นะคะเกิดความชัดเจนในเป้าหมายจุดที่ตัวเองอยากจะไปยืนจุดที่ตัวเองอยู่ตอนนี้แกลบคืออะไรและเราจะก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆและลงมือทำเพื่อให้ไปถึงจุดที่ตัวเองต้องการที่จะอยู่ได้เป็นคนที่ตัวเองอยากจะเป็นแล้วก็รู้สึกภูมิใจได้ยังไงนะคะเรามีหน้าที่ใช้ศาสตร์อันนี้ใช้กระบวนการอันนี้เท่านั้นนะคะ กับโค้ชชีของเรานะเราไม่มีหน้าที่ไปบอกเขาไปตัดสินใจอะไรเขาไปชี้นำอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับชีวิตของเขาชีวิตของเขาเป็นของเขาเองนะคะ ความเชื่อผิดๆข้อต่อไปคือการโค้ชกับเรื่องของการบำบัดเป็นเรื่องคล้ายๆกันเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่านะคะเป็นเรื่องคนละเรื่องกันเลยนะคะ therapist นะคือคนที่เป็นนักจิตบำบัดนะคะก็จะต้องถูกเทรนมาเพื่อไปเป็นนักจิตบำบัดนะคะ นักจิตวิทยาก็เป็นนักจิตวิทยาที่ต้องได้รับการเทรนได้รับ การ สอบผ่านเป็นนักจิตวิทยานะต้องจบมาด้านนั้นโดยเฉพาะถูกไหมจิตแพทย์ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะจิตแพทย์คือต้องไปจบนะคะเป็นด้านแพทย์เป็นจิตแพทย์นะสามารถสั่งยาอะไรได้นะคะ จิตแพทย์และนักจิตวิทยาเนี่ยสามารถทำงานร่วมกับผู้ป่วยได้นะคะมี การป่วยทางจิต disorder ต่างๆนะคะสามารถถ้าเป็นจิตแพทย์สามารถให้ยาได้นะคะนักจิตวิทยาให้ยาไม่ได้แต่ทั้งสองอย่างนี้เป็นคนละเรื่องกันกับการโค้ชนะคะการโค้ชคุณรักษาคนที่ มีอาการป่วยไม่ได้เลยนะคะเป็นโรคซึมเศร้า เอ่อเป็น อาการที่เป็น disorder ต่างๆไม่ได้เลยนะคะถ้าหากว่าคนที่เป็นโค้ชเจอคนที่ ป่วยอยู่นะคะคุณต้องส่งไปให้จิตแพทย์ค่ะหรือ นักจิตวิทยานะคะนะคุณคุณจะไปช่วยเขาไม่ได้นะคะ คนที่เป็นโค้ชเนี่ยจะทำงานร่วมกับคนที่ไม่ได้ป่วยนะคะแต่ว่าอยู่ในภาวะปกตินะคะแล้วก็ช่วยให้เขาไปถึงเป้าหมายต่างๆของเขานะคะคนที่เป็นโค้ชไม่ได้ช่วยเยียวยารักษา นะคะเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะเหมือนนักจิตวิทยาจิตแพทย์ไม่ใช่นะคะคนละเรื่องกัน หลักๆเลยคุณจะเห็นว่าคนเป็นโค้ชจะเน้นงานของโค้ชคือเน้นไปในอนาคตนะคะงานของ therapist psychologist หรือว่านักจิตวิทยาทั้งหลายเนี่ยนะคะจะเน้นเกี่ยวกับการเยียวยานะคะจากเรื่องในอดีตนะคะแต่ก็มีความความเขาเรียกมีเรื่องของการตั้งเป้าหมายในการพัฒนาชีวิตเดินไปข้างหน้าด้วยเช่นกันนะคะแต่ว่างานหลักๆของเขาคือการไปบำบัดเรื่องในอดีตที่เคยเกิดขึ้นนะคะหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับ ความผิดปกติที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็ได้นะอย่างเช่นเป็นโรคซึมเศร้าหรือเครียดหรืออะไรบางอย่างแล้วแบบส่งผลต่อสุขภาพจิตสุขภาพกาย ถึงขั้นแบบเป็น disorder อย่างนึงอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ต้องไม่ไม่ใช่งานของโค้ชนะคะ ขอย้ำนะคะ ไม่ใช่งานของโค้ชนะคะ งานของโค้ช ทำงานร่วมกับคนที่อยู่ในภาวะปกติได้เท่านั้นนะคะ อ่ะอันนั้นเคลียร์ไปอีกประเด็น ความเชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้เคยพูดไปแล้วในอีก episode นึงเนาะคือการโค้ชคือเรื่องเดียวกันกับการพูดสร้างแรงบันดาลใจนะคะ อันนี้เป็นคนละเรื่องกันเลยนะคะ ขอบอกไว้ตรงนี้นะคะว่าการพูดเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจก็คืออย่างหนึ่งนะคะ ถ้าว่าเราเห็นคนที่แบบออกมาพูด พูดอะไรที่เป็นข้อคิดการใช้ชีวิตอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะคะแบบบนเวทีหรือผ่านช่องทางต่างๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็ อันนี้เขาอาจจะเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจนะคะ แต่ว่าศาสตร์การโค้ชอาชีพการโค้ชเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ทีนี้อาจจะเกิดความเข้าใจผิดด้วยความที่ว่าหลายๆคนที่เป็นโค้ชก็ก็พูดสร้างแรงบันดาลใจด้วยไง คือตัวน่าเองนะนะขอบอกเลยว่าน่าไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจนะ คือไม่เคยบอกเลยว่าว่าตัวเองเป็น speaker หรือว่าแบบเป็นอะไรแบบแบบนี้นะคะ แต่ว่าคอนเทนต์ที่เราสร้างนะแต่ก็มานั่งคิดว่าเออคอนเทนต์ที่เราสร้างอย่างอย่างตอนนี้ที่น่าอัดพอดแคสต์อยู่หรือว่าไลฟ์อยู่เนี่ยนะคะ มันก็ดูเหมือนบางครั้งเนื้อหามันก็ดูเหมือนพูดสร้างแรงบันดาลใจใช่ป่ะ เพราะมันเป็นข้อคิดการใช้ชีวิต มันเป็นหลักการใช้ชีวิต มันเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจเกี่ยวกับความคิดเรา เป้าหมายชีวิตเราอะไรเงี้ย อ่ะฟังฟังดูก็อาจจะเหมือนแบบเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้หลายๆคนนะคะ เกิดความเข้าใจผิดนะคะว่า เอ๊ะ เอางั้นคนทุกคนที่เป็นนักพูดก็สงสัยจะเป็นโค้ชด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นคนละเรื่องกันนะคะ แต่ว่าจริงอยู่ค่ะว่าคนที่เป็น professional coach หลายๆคนก็เป็น trainer ด้วย เป็น mentor ด้วย เป็น consultant ด้วย เป็น teacher ด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเอ่อ keynote speaker หรือ motivational speaker ด้วยนะคะ อันนี้คือจริงค่ะว่าบางทีเรามีหลายหมวกนะคะ คนที่ทำงานด้านนี้ก็มักจะทำหลายๆบทบาทนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยนะคะ ก็แต่ต้องแยกให้ออกค่ะว่ามันเป็นคนละเรื่องกันนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าโค้ชหลายๆคนจะเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจด้วย แต่ว่านักพูดสร้างแรงบันดาลใจทุกคนไม่ใช่โค้ชนะคะ อ่ะวันนี้หวังว่าจะเป็นการเคลียร์ความเชื่อผิดๆต่างๆนะคะ ที่มีเกี่ยวกับเรื่องของการโค้ชแล้วก็วงการการโค้ชนะคะ ทีนี้ก็มีคนอยากรู้ค่ะว่าเวลาที่เราจ้างโค้ชหรือว่าทำงานร่วมกับโค้ชเนี่ยเราจะเตรียมตัวหรือว่าเราจะต้องได้พบเจอกับอะไรบ้าง การมามีโค้ชเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างหรอนะคะ จะบอกว่ามันแล้วแต่แต่ละคนจะออกแบบมานะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ แต่เอาเอาแบบตามที่นาเอากระบวนการที่นาทำแล้วก็ส่วนใหญ่ที่โค้ชส่วนใหญ่ทำกันแล้วกันนะคะ ก่อนเราจะรับใครก็ตามมาเป็นลูกค้าของเรา เราต้องมีสิ่งที่เรียกว่า chemistry session หรือว่า discovery call นะคะ chemistry ชื่อบอกแล้วเคมีดูซิว่าเคมีตรงกันไหมนะคะ เราจะมีการคุยกันนะคะ สัก สามสิบ นาที เพื่อเช็คว่าลูกค้าคนนี้ หนึ่งคือ coachable หรือเปล่า คำว่า coachable ก็คือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ มีศักยภาพที่เป็นลูกค้าการโค้ชหรือเปล่านะคะ บางคนเนี่ยไม่ coachable เวลาที่ไม่บอกว่าไม่ coachable มันเป็นไง คนที่ไม่ coachable ก็คือคนที่ไม่เปิดรับ นะคะ อาจจะ อาจจะมีหลาย ๆ ข้อดังที่จะกล่าวต่อไปนี้นะคะ คือหนึ่งไม่เชื่อในเรื่องของการโค้ชไม่เชื่อในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ สองคือ ไม่ค่อยอยากจะรับ feedback หรือว่า ไม่เขาเรียกอะไรอะไม่ค่อยอยากจะรับความคิดเห็นของใครคนอื่นอะไรเงี้ยนะคะสามคือ ไม่ coachable อาจจะเกิดมาจากการที่เขามี resource ไม่มากพอก็ได้นะคะอาจจะอาจจะเป็นคน open อาจจะอยากพัฒนาตัวเองอาจจะเชื่อในเรื่องของการโค้ชก็ได้แต่ว่าถ้าตัวเขาอะยังมี resource ที่ไม่ไม่มากพอนะคะ การที่บอกมี resource ที่ไม่มากพอก็คือ ต่อให้เราไปช่วยเขาหาคำตอบด้วยตัวเอง แต่เขายังไม่มีคำตอบเหล่านั้นน่ะนะคะ เช่นเขาอาจจะอยากรู้ วิธีการ สร้างความมั่นใจในตัวเอง เขาอาจจะอยากรู้วิธีการพัฒนาทักษะอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย เหล่านี้อาจจะเหมาะกับการไป training มากกว่า หรือการเข้าคอร์สหรือการ mentoring อะไรเงี้ยมากกว่านะคะ อ่ะแต่อาจจะไม่ได้เหมาะกับศาสตร์การโค้ชนะคะ อ่ะ คือด้วยด้วยหลาย ๆ หลายเหตุผลนะคะ ไม่ใช่ทุกคนจะเหมาะกับการโค้ช ทีนี้นะคะในการที่เราจะเช็คกับลูกค้าของเรานะว่า อ่ะเคมีตรงกันไหมนะคนที่จะมาเป็นโค้ชเป็น coachee กันเนี่ยมันก็ต้องมีความชอบพอกันถูกไหมต้องมีแบบคุยภาษา get กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดเรารู้สึกเราไม่ชอบโค้ชของเรา หรือโค้ชไม่ไม่ชอบลูกค้าของตัวเองมันก็คงจะทำงานกันลำบากสื่อสารกันลำบากถูกไหมคะดังนั้นก็ต้องมีการเช็คเคมีกันมีการเช็คว่าลูกค้าคนนี้ coachable ไหมเหมาะที่จะเป็นลูกค้าของเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะเราเชี่ยวชาญในด้านที่เขาต้องการหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อ่ะเมื่อสมมุติผ่าน step นั้นมาได้แล้วรู้สึกว่าอ่ะใช่ตรงกันเคมีตรงกันนู่นนี่นั่นเหมาะที่จะทำงานร่วมกันนะคะก็จะผ่านมาถึง step ที่สอง step ในการเริ่มต้นทำงานกับลูกค้านะคะมักจะเริ่มต้นโดยการถาม เช็คก่อนว่าเป้าหมายของเขาคืออะไร vision หรือว่าวิสัยทัศน์ที่เขามองตัวเองอะค่ะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งปีต่อจากนี้สามปีห้าปีต่อจากนี้อะค่ะจุดมุ่งหมายของเขาคืออะไร เขาต้องการไปยืนอยู่จุดไหน เขาต้องการที่จะเป็นใครหรอ เขาต้องการจะเห็นตัวเองเป็นคนใหม่ในแบบไหนนะคะ คนคนนั้นลักษณะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เขาอยากจะบรรลุหรือว่าสำเร็จในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ ทุกวันนี้เขาเจออุปสรรคอะไรบ้างหรออะไรเงี้ยนะคะ เป็นการทำความเข้าใจโดยรวมภาพใหญ่นะคะ เกี่ยวกับลูกค้าของเรานะคะ เพื่อที่จะนำไปสู่การที่เราจะออกแบบแผนการโค้ชของเรานะคะว่าอ่ะตลอดหนึ่งปีนี้ที่เราจะอยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะ เราจะ work กันในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ ข้อต่อไปคือ ของนิดาแล้วก็โค้ชหลายๆคนส่วนใหญ่แล้วก็จะมีการทำ assessment บางอย่างนะคะ ของนาก็จะทำเยอะมากเลยนะคะ ถ้าเป็นผู้บริหารก็จะต้องมีแน่นอนคือ สามร้อยหกสิบ องศาแบบ real time นะคะ แบบ track แบบ ongoing ตลอดระยะเวลาที่ทำงานร่วมกันนะ ไม่ใช่การทำแบบ สามร้อยหกสิบ องศาทีเดียวแล้วจบ หรือว่าทำทีเดียวแล้วก็ไปทำตอนจบ หนึ่ง ปี สอง ปีมาทำอีกทีไม่ใช่นะคะ เราต้องมีการเอ่อ track อย่างต่อเนื่องนะคะถึงการเปลี่ยนแปลงของผู้บริหารท่านนี้นะคะ นอกจากนี้นิดาก็จะใช้แบบประเมิน type บุคลิกภาพต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Enneagram นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง type บุคลิกภาพ เอ็ม บี ที ไอ หรือว่า Myers-Briggs นะคะ เอ่อ value assessment ต่างๆ strength นะคะ assess หาจุดแข็งต่างๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ยังมีแบบประเมินต่างๆอื่นๆอีกมากมายนะคะ ทั้งแบบแบบประเมิน mental toughness นะคะ แบบประเมินอะไรหลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ ถ้าเป็นนิดาส่วนของนิดาเราจะมีการเลือก ให้เหมาะกับโค้ชีของตัวเองด้วยค่ะ ว่าเราจะใช้แบบประเมินอะไร ไม่งั้น แบบให้เขาไปทำยี่สิบอันก็ก็คงไม่ไหวนะ <laughs> คงเสียเวลามากๆนะคะ ก็จะมีการเลือกนะคะว่าเอ่ออันไหนที่จะให้ทำบางบางอันก็จะเป็นอันที่ require ให้ทุกคนต้องทำอะไรเงี้ยอย่างเช่นพวกเอ่อ type บุคลิกภาพอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีการให้ประเมินทุกครั้งทุกคนต้องทำอันนี้เพื่อความเข้าใจที่เราจะเข้าใจตัวโค้ชหรือลูกค้าของเราได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ อ่ะแบบประเมินเนี่ยมันเป็นเหมือนแผนที่อย่างหนึ่งเนาะมันเป็นเหมือนสิ่งที่ช่วยให้เราทำความเข้าใจ coachee ให้ coachee ได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวเองด้วยนะคะทำความเข้าใจเกี่ยวกับ ลักษณะที่เราเรียกว่า autopilot ก็คือลักษณะที่มันเป็นไปโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะซึ่งไอ้ระบบอัตโนมัติอันนั้นอาจจะไม่ได้ช่วยเราหรืออาจจะไม่ได้เซิร์ฟเราอย่างดีที่สุด เราอาจจะต้องเลือกพฤติกรรมอื่นเราอาจจะต้องเลือกความคิดแบบใหม่นะคะมาแทนที่ไอ้ autopilot ของเรานะทำให้ลูกค้าสามารถมี self awareness นะมีความตระหนักรู้ในตัวเองเข้าใจตัวเองรู้จุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองรู้จุดบอดของตัวเองนะคะแล้วก็เกิดความเข้าใจกับคนรอบตัวของตัวเองได้ดียิ่งขึ้นด้วยอะไรเงี้ยนะคะก็แบบประเมินก็เข้ามามีบทบาทประมาณนี้นะคะ ต่อมาหลังจากนั้นที่เรามีเครื่องมือเราเข้าใจเป้าหมายเราเข้าใจวิสัยทัศน์เราเข้าใจภาพใหญ่เรามีการออกแบบแผนการโค้ชละนะคะก็จะเป็นช่วงของการโค้ชละนะคะที่ในแต่ละ session ไม่ว่าคุณจะนัดเจอลูกค้าเอ่อเดือนละครั้งเดือนละสองครั้งทุกสองอาทิตย์หรือว่าทุกอาทิตย์ก็แล้วแต่นะคะ บางบางทีเราก็อาจจะมี support ให้ทาง ไลน์ ทางแชททาง WhatsApp ทาง อันที่น่าใช้กับลูกค้าต่างชาติเยอะๆก็คือ Voxer นะคะก็จะเป็นเหมือนแอปที่เป็น Walkie Talkie นะคะหรืออีเมลอะไรก็ได้นะคะบางคนก็อาจจะเลือกที่จะมี support แบบนั้นด้วยนะคะระหว่าง session การโค้ชนะคะ แต่ อันที่สี่เนี่ยก็จะเป็นช่วงของการโค้ชละที่ไม่ว่าคุณจะโค้ชหกเดือนหนึ่งปีสองปีต่อจากนี้นะคะหลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของการโค้ชแต่ละ session ก็จะมี topic มาคุยกันนะคะว่าอ่ะวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกันดีนะคะก็จะมีกรอบของ topic ในวันนั้นคุยไปเรื่อยๆแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยนะคะก็จะอยู่ภายใต้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป้าหมายใหญ่ๆทั้งหลายที่เราวางเอาไว้ตั้งแต่ต้นนะคะว่าเออภายในหนึ่งปีสองปีสามปีต่อจากนี้เขาต้องการที่จะ achieve เรื่องอะไรบ้างนะคะอันนี้ก็จะเป็นการเล่าให้ฟังแบบคร่าวๆนะคะที่น่าจะทำให้ทุกคนที่แบบทั้งที่เอ่ออาจจะไม่เคยสัมผัสว่าการโค้ชมันเป็นยังไงมันจะได้เจอกับอะไรบ้างหรอน่าจะทำให้ช่วยให้นึกภาพออกนะคะว่าการที่คุณจะมาทำงานร่วมกับโค้ชเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็ในแต่ละ session ที่คุณมาเจอกับโค้ชเนี่ยนะคะคุณก็จะได้สร้างความตระหนักรู้ใหม่ๆนะคะเรียนรู้ว่าอ๋ออุปสรรคที่เราเรามีอยู่เกี่ยวกับเรื่องนี้หรือว่าความขัดแย้งที่เรามีในใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยอะไรที่มันขัดขวางเราอยู่แล้วเมื่อเรารู้แล้วมันก็เหมือนเราปลดล็อกตัวเองนะคะเราก็จะหาหนทางหา action plan ที่จะทำให้เรื่องที่เราต้องการจะทำเนี่ยมันสำเร็จได้นะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการโค้ชนะคะสำหรับใครที่มีคำถามนะคะสามารถถามเข้ามาได้เลยนะคะที่เพจ Coach Nida นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำธุรกิจ expert business หรือว่าเรื่องของการโค้ชนะคะก็ได้นะคะถามเข้ามาได้เลยหรือใครอยากที่จะเสนอ topic นะคะให้นิดามาจัดพอดแคสต์ไม่ว่าจะเป็นรายการพอดแคสต์ The Expert Entrepreneur หรือว่าคุยกันภาษาโค้ชนะคะก็สามารถส่งเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราพบกันใน